แม่
เดี๋ยวก่อนลูกแม่สั่งข้าวก่อน
อันนี้ป้าแพท
เปิด
เอาผักบุ้งสองผักกาดขาวสอง
นี่ของเล่นเด็กครับ
บะหมี่ผัก
ไม่อยากถอดรองเท้าเหมือนแม่เลย
สองก้อน ก้อนหนึ่งเยอะไหม แค่นี้
นี่มีชุดของเด็กด้วยนะ ชุดเด็กน่ารักน่ารักเอา น่ารักไหม
แล้วก็สั่ง
ยังไม่สวัสดีครับเลยเปิดคลิปแล้วสวัสดีครับเราอยู่ที่ไหน
แม่อันนี้กลับบ้าน
อยู่ที่ MK
วันนี้มากี่คน
แค่ คนละทีมน้อยมาก
ใครบ้างอะ
ทีมเราน้อยมาก
กับแพทกับโพ กับแม่แค่นี้เองแหละ
แค่นี้แล้วพี่จิมาไหม
เพราะว่า เจ็บไม่อยากมา เจ็บไม่อยาก
พี่จิมาไหม
มาพี่เจ็บไม่อยากมา
จิอยู่ใคร
อยู่กับ ไม่อยู่กับใครทั้งนั้นแหละ
อยู่ใครอะอยู่ที่บ้านอะ
อยู่คนเดียว
นี่มากับคุณแม่อะไร
แม่ปอลลี่
แม่พอลี่
คุณอะไร
ว่าอยากต่อตอนนี้เลย
ตัวอย่าง
ก็ยังอยู่นู่นดูที่ป้าแพท
พี่กบ เรามากิน MK
ตัวอย่างไม่ต้อง
วันเกิดเด็กแต่ผู้ใหญ่อยากกินนะคะ
แม่ แม่ต่อเป็นอยู่แล้วนะ
จะต่อเป็นอยู่
เข้าไป นั่นได้แล้ว
โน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 
ตืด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 
อยากกินน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่า
ตืดตืด
ขวดหนึ่งครับแล้วก็น้ำแข็ง
นะ
มาแล้ว MK ของเรามาแล้วค่ะ
เอ็นนานา
นี่โบเขาห้ามนั่งตรงนี้ เนี่ยเขากากบาทห้ามนั่ง ไปนั่งข้างล่าง ลงจริง
<laughs>
ผักบุ้งเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มาแล้วเดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนนะคะ
อยากนั่งแบบนั้น
อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปต่อที่บ้านพ่อกัน เราต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวได้รีบกินรีบไป
อะตอมรอเราละ
บอก
เองไหมรีบกินรีบไป
เนื้อไม่มาสักทีกินผักไปก่อนแล้วกันนะโพกินไหมผัก ทำไมอะ
ไม่ชอบกินผัก
อร่อยนะ
ไม่ชอบกินผัก
กินผักแล้วแข็งแรง
ชอบกินผัก
อร่อย
เอาเคลียร์ออกมา ค่อยๆลวกเอาสิ
จะอยู่ที่
เอานู้นลงก่อน
ร้านหมูกระทะแล้วไป ตอนนี้กินหมดละ
มากินบะหมี่ บะหมี่จ้า อร่อยอร่อย กินน้ำเดี๋ยวก็อิ่มน้ำลูก
ท้องแล้วกินเค้กไม่ได้แล้ว
อ้าว ใครซื้อเค้กให้อะ
มันเกิดของป้าตัวเป็นวันเกิดที่ วัน
มันเกิดใคร
เป็นวันที่แม่เป็นวันชี้
4 ขวบ
ใช่สี่ขวบ แต่ว่า ก็4 ขวบเลย ก็4 ขวบแหละ
กี่ขวบนะ
4 ขวบ
4 ขวบ
สี่ทำยังไงสี่อ่ะ กดนิ้วโป้ง
โอเค กี่ขวบนะ 4 ขวบ ใบหวยหรือเปล่าเนี่ย
หวยออกอะไร
บอกก่อน วันเกิดต้องบอกหวยเลขอะไร
เลขที่2เลขที่3เลขที่1
ออกอะไรกันแน่
ก็ออกอะไรก็ได้ ออกเยอะเยอะ เดี๋ยวมาทายเลขกัน
ทายเลขว่า
พ่อรู้เลข พ่อ จำเลขได้เลย1คือเลข1นะ2คือเลข2 3คือเลข3เลข อะไรอ่ะ เลขที่19ก็คือเลขที่19แต่แล้ว
โอเคนั่งกินก่อนเร็ว
มันมี
นี่ของโปรดของเด็กๆครับ กิน MK แล้วก็ตบท้ายด้วยไอศครีม ใช่ไหม อร่อยไหม ทำมืออร่อยแบบไหน อร่อยแบบไหน สุดยอด อร่อยไหม
ที่ว่าอยู่เฮือนเมื่อกี้นี้หัว ทีนี่มันมีอัลมอนด์ครีม
อร่อยมากเลย
อัลมอนด์สไลด์
สุดยอด มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยที่สุด ใช่ไหม อย่าลืม อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดติดตาม
หืม
อย่าลืมกดติดตาม
กดติดตาม แล้วก็กดอะไรอีก
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับ